ฟังครับตัวเดิมครับ รอบนี้ไม่น่ารอด นั่นไงว่าแล้วเชียวมันมีอาการ เฮ้ยนอนกิน เฮ้ยมีปลาตอดปลาตอดครับ เอ้าเป็นไปอย่างที่คิดมีปลาตอดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอดเลยจมอ่ะจมแล้วจมแล้วอ่ะเฮ้ยเรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับผมเฮ้ยวู้มาจะได้ตัวที่พู
เช้ามาอากาศอากาศสดใส เดินทางไปตามประสาพวกเราชอบตกปลามาเรามาสนุกด้วยกัน ลำธารไหลต่อไป ที่หมายอยู่ที่ใด จะไกลไกลแค่ไหน พวกเราก็จะไป ยามบ่ายฟ้า
อ้าวสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ครับผมสวัสดียามเช้าครับวันนี้ออกหมายมาหาตกปลานิลนะครับตั้งใจตกปลานิลเลยเพราะว่าผมได้ทำคันเบ็ดไม้ไผ่ไว้นะครับ ครึ่งเดือนแล้วนะ ตัดเอง ตัดเองดัดเองแล้วก็แขวนถ่วงหินเองครับนี่ก็เพิ่งเริ่มแห้งนะ เพิ่งจะเริ่มแห้งแบบน่าจะแห้งแล้วแหละมันเบาแล้วนะครับแต่มันยังออกเขียวๆนิดนึง ก็หมายนี้นะครับมาตกกับป้าครับ ได้เยอะนะแต่ละวันป้าได้เยอะนะผมก็มาตกวันนั้นตกเล่นๆดูก็ได้อยู่นะครับ แล้วเราก็ตกถึงพื้นเลย ไม่ค่อยได้ตัวนะครับจึงจะเพิ่งจะค้นพบว่าฤดูกาลนี้ปลามันไม่กินถึงพื้นนะมันกินลอยนะครับเราก็เลยนี่แหละ <laughs> ลองใช้คันเบ็ดไม้ไผ่เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะกินระดับไหนนะแล้วก็เลยทำมาห้าคันนี้แหละพอดีเลยเดี๋ยวก็ไล่ระดับดูนะครับแต่ปลาไม่กินติดพื้นนะครับปลานิลนะครับอ่ะลองดูเหยื่อวันนี้เหยื่อง่ายๆบ้านๆเลยก็คือไส้เดือนนะครับ นี่ ตกมันจุดนี้แหละ <laughs> ปลาเขาจะมานั่งตกตรงนี้ประจำแต่ตรงเนี้ยมันจะมีวัวเดินผ่านนะ ก็ช่วงบ่ายๆจะมีวัวเดินผ่านเข้ามาเลี้ยงวัว โอเคเดี๋ยวผมหาเรียมก่อนโอเคนี่นะคันเบ็ดไม้ไผ่ผมสายหว่านนะครับคันเล็กๆเบาๆนะครับผมชอบความเบา <laughs> นี่นะแจ่มเลยเบ็ดชินุเบอร์ห้านะ ก็ ทุนเดี๋ยวเราตั้งไล่ระดับไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่ายังไม่ล็อกเลย ทุนอันนี้นะครับ ทุนซื้ออันละห้าบาทนี่แหละ เขาก็หากิ่งไม้มาล็อกเอา ชุบ เดินไหมโอเค นะก็เริ่มจากประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับผมงานง่ายๆนะเดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วก็ยาวๆเลยนะอันนี้ ถ่ายให้ดูชัดๆก่อนกล้องบนอกนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ซูมทุ่นนะ เพราะว่าห้าคัน ผมคงไม่ซูมทุ่นแบบชิงหลิวหรอกมันมีต้องห้าคัน อืม ชิบนี่เหยื่อไส้เดือนแหวนนะครับ ไปขุดมานะครับเมื่อวาน เป็นร้อยตัวครับแต่เมื่อคืนนะครับมันเลื้อยออกเพียบเลยครับ เอาไอ้อะไรนะมุ้งสีฟ้าๆ ปิดไว้ข้างบนครับเห็นมันรูเล็กๆนะครับมันก็คงออกไม่ได้แต่ได้มันออกมาได้ครับเต็มพื้นเลยเดี๋ยวตื่นมาตีสี่มาเก็บไส้กลับไปเยอะเหมือนกัน ไม่รู้จะเหลือกี่ตัวก็ไม่รู้นะก็โอเคนะประมาณนี้ ก็ย่อนไปเรื่อยๆนะครับผมห้าคันนะฟังได้เปล่าไม่รู้ อุ้ยจมว่ะ จมอ่ะ เดี๋ยวต้องหา ต้องหาที่วางแล้วมันจมครับโอเคก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมทำที่วางคันก่อน คันผมยังยังหนักอยู่จมน้ำอยู่เลย ปึ๊บอ่าโดนจนได้ครับตัวแรกนี่ครับ ปลานิลนะครับ มาแล้วครับตัวแรกคันเดียวนะเนี่ยผมหาที่วางคันไม่ได้อ่ะ มันสูงอ่ะ จะนั่งเรียบๆตรงนั้นปลาก็ไม่อยู่ปลาอยู่กำเนี่ยครับ อืมแต้มแรกมาแล้วนะ โอ้ไก่กล้องไก่กล้องน่าดู อ้าวอ้าวเอายักษ์ ฟังครับตัวเดิมครับ รอบนี้ไม่น่ารอด เอ้ยมาแล้วครับ นี่ครับสายปลาเกลือนะ มามาลุ้นกันต่อนะครับ ง่ายๆงานบ้านๆนะครับเหยื่อไส้เดือน ไม่กินแล้วก็ต้องไล่ระดับใหม่นะครับ หืม ฮะ ชะโดอ่ะชะโด ชะโดชะโดชะโด ชะโดมาไล่งับปลาเลยวะ ไม่กินไส้เดือนแล้วล่ะ ชะโดเข้าอืม โอ้โห ไฮโดเข้าครับ มันมีชะโดด้วยบ่อนี้นะครับชะโดเข้า ว่าแล้วทำไมมันเริ่มเงียบ ปลากินดีอยู่ดีๆแล้วเงียบครับชะโดเข้านี่เอง ก็เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปเข้ามากันด้วยกับมันก็ไป รอเวลามันหน่อย อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วชะโดไล่ปลามาให้แล้วเอากินอยู่คันเดียวจริงๆครับคันนี้ คันนี้เล่นไปสามตัวแล้วนะสี่ตัวแล้วนะคันนี้นะมาแล้วแสดงว่าปลาอยู่ในกำเนี่ยครับ เดี๋ยวต่อเดียวนะ ทิมแล้วครับเรียบร้อยโอ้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 ยนี่ นี่ครับ ใส่แต่เดียวใส่มาตรฐานยังไม่มีใหญ่มาเลยนะ อืมจะกินคันเดียวว่ะวันนี้ เฮ้ยคันนี้เอาแล้วคันนี้เอาเฮ้ยอย่าว่าคันเดียวไม่ได้ครับคันที่สองก็มาต่อเนื่องอ่า มาเป็นฝูงครับ สายเดิม ปลาเกลือปลาเกลือใช้ต่อ ประหยัดประหยัด ประหยัดเหยื่อใช้ต่อ ช่วงนี้ก็ปลายังห่างตัวอยู่นะครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ยังกินไม่จัดแต่เราก็ได้จากคันเดียวมาเนี่ยห้าตัว <laughs> คันเดียวนะห้าตัว กินอยู่คันเดียวเอ้ยสองคันดิสองคันห้าตัว เงียบเหงาดีแท้ครับสองคันริมนี้นะที่ไม่ทำงานนะผมย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นนะเพื่อจะทำงานนะล้อมล้อมล้อมไอ้นี่เลยกิ่งไม้ไว้แล้วกัน ยังไง นิ่ง <laughs> คือกินอมกินอมโอ้โห ดึงไม่ออกด้วย ปึ๊บปึ๊บอ่า โอ้โห เจออยู่ตรงนู้นครับ นี่ ตัวใหญ่ด้วยครับทางนู้นครับถ้าทำที่ทางนี้ปลากินตัวใหญ่อยู่ทางนู้นซะงั้นนี่ครับ โอ้โหกินอยู่เลยครับเมื่อกี้ดึงจมเลย เฮ้ย มันมาแล้วมันมาทางนี้แล้ว มาทางนี้แล้วอุ้ยดึกจมดึกจมจมแล้ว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 ห้ามปล่อย เฮ้ยโอ้โห จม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 สิจมสิจมสิจมห้ามปล่อยนะโอเค <laughs> มาแล้วครับมันกลับมาแล้วโอ้โหเป็นชั่วโมงอะหายไปอะ หายไปเป็นชั่วโมงครับกว่าจะมา แบบนี้จะเป็นตัวเล็กๆว่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะถ้าทางนู้นกินอีกเดี๋ยวจะย้ายไปทางนู้นนะ แต่ทางนี้มันได้ตัวเล็กแต่มันก็ได้ตัวนะแต่ว่ามันหายไปเป็นชั่วโมงเลยตั้งแต่ชะโดเข้านะครับ นี่ก็เพิ่งเริ่มมา โอเครอดูต่อไปก่อน ให้โอกาสโชว์ก่อน เอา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  เล่นที่เพอเล่นที่เพอเล่นที่เพอคันนี้ติดแล้วมั้งติดแล้วมั้งดุกดิกดุกดิกติดแล้วครับโอ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่มาแล้วครับ <laughs> นั่งเล่นเกมอยู่เพิ่งจะมามาทางนี้ครับปลาเฮ้ยปลามาแล้วเว้ย ใส่ลงย้ายคันทางนู้นมาทางนี้แล้ว ทางนู้นลงคันเดียวก็พอ ดักไว้ทางนู้นทางเดียว นี่ตัวใหญ่ครับนี่ใหญ่เลย อ้าวทุนหาย ทุนหายทุนหาย ทางนี้ทุนหายครับ งัดเข้ามา โอ้โหไม่ได้ตัว โอ้ไม่ทันป่าเฉยเลย ทุนหายครับ กินที่เพอ ก็ข้อสังเกตครับวันนี้ครับอากาศครึ้มครับ ปลาเขาก็ไม่มาด้วยปลาที่ตกประจำนะแต่ที่ก็ตกประจำก็ใช้ไส้เดือน เอ เอฟ นะครับ ตอนนี้ไส้เดือน เอ เอฟ แรงมากเลยลงนี่ไหนปลาก็กิน นะเขาใช้ เอ เอฟ แต่เราใช้ไส้เดือนแหวนก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าวันนี้มันน่าจะเป็นที่อากาศนะครับดูดิไม่มีแดดเลยนะครับ สั่งอยู่ใต้ร่มไม้ร่มๆนะครับปรากฏว่ามันก็ร่มจริงๆแหละแต่ข้างนอกก็ร่มเหมือนกันนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเดินตกไปเรื่อยๆหรือเปล่านะดีกว่านะครับ เพราะว่าคนที่เขาตกได้เยอะนะเขาจะหักตุ้มไม้อย่างนี้แหละแล้วก็เดินย่อนไปเรื่อยๆย่อนไปเรื่อยๆห้าคันอย่างนี้แหละแต่ว่ารถเราก็จอดทิ้งข้างทางนะ นะครับไปไหนไม่ได้เดี๋ยว ขโมยรถอีก นะถูมันอยู่นี่แหละล้มๆนี้ตรงนี้ใต้ต้นจามจุรีครับยาวๆไป เที่ยงตรงครับตอนนี้ โอ้ยอะไรวะ ถุงเงินทอง <laughs> ตกใจเสียงผมวิ่งหนีไปเลย ใส่ใจอะไรเข้ามาพอดีก็เที่ยงตรงนะตอนนี้แดดเริ่มมีแล้วนะ ก็แบตกล้องหมดไปตอนไหนก็ไม่รู้นะแต่ก็ไม่มีผลงานอยู่ดีแล้วไม่เป็นไรนะครับเที่ยงตรงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่แดดมาแล้วโอเครอรอรอต้องรอเท่านั้น แดดมาลมมาทุ่นมีอาการครับ อ้าวได้ลุ้นได้ลุ้น ทุ่นอันนี้มีอาการครับแดดมาลมมา นั่นไงว่าแล้วเชียวมันมีอาการ เฮ้ยนอนกิน <laughs> เออว่าแล้วเชียว นี่ครับตัวใหญ่เลยครับนอนกินนะครับ นอนนิ่งเลยอะ ว่าแล้วทุ่นมีอาการ สวย เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเหรอ เฮ้ยคันนี้โยนแล้วต่อเลยครับ อ้าว อุ้ยโอ้โหตัวใหญ่ด้วย เฮ้ย นี่ครับ โยนปุ๊บต่อเลยนะครับตั้งนานไม่กินพอเราโยนปุ๊บมากินเลย เจ๋วอีกแล้ว อ้าว ทุนหาย ทุนหายทุนหายไปแล้ว หายไปแล้วไม่ได้ดูทุนหายไปแล้วอู้อยู่ไหม ปลาไหมเนี่ย เฮ้ยมีปลาด้วย มีปลาด้วยดุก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 ลมโยกเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะครับ มีปลาด้วย อดเลย เฮ้ย เหลี่ยมมันดีครับมีต่อปลาถึงอยู่ อดเลยครับ ดึงคาดไปเลย เอาแยะชอบกินทีเผลอ แล้วกินคันเดียวด้วยนะ อืมอ่าเราได้ตัวครับ <laughs> ไอ้คันที่มันไม่ได้ตัวก็ไม่ได้ตัวจริงๆนะคันเดียวนั้นน่ะคันแข็งๆอ่ะไม่ไม่ได้ตัวปลาไม่กินเลยอ่ะที่คันเดียวนี้นี่เพิ่งผูกใหม่นะโดยยะ เฮ้ยทุ่นหายไปอันหนึ่ง ใช่ไหม ฝั่งนู้นทุ่นหายใช่ไหมครับ ทุ่นหายใช่ไหมนั่นไง นั่นไง นั่นไงพอเราไม่อยู่มันก็เล่นเรา พอมันไม่อยู่มันก็เล่นเราครับ ส่วนเราอยู่มันไม่เล่นเรา เอาแล้วครับ ลากอย่างนี้เต็มปากแน่นอนครับ มันชอบกินทีเพอร์นี่เอง นี่ครับ <laughs> เออดีว่ะ ต้องทำตัวไม่ว่างมันถึงจะปลากิน อ่าโอเคครับผมก็ตั้งแต่เที่ยงนะได้ไปตัวเดียวนะแล้วก็นั่งรอเวลานะครับ จนตอนนี้นะครับ บ่ายสองโมงสิบสี่นาทีไม่มีปลากินนะครับมีดึงคันนี้ไปคัน ทีเดียวนะผมนั่งเล่นเกมเพลินนะครับไม่ได้ดูก็ไปเอาก็ไม่ทันมันปล่อยไปก่อนนะครับ ไม่มีเลยนะครับอากาศนะครับผมว่ามันเป็นที่อากาศได้แหละวันนี้นะครับไม่มีเลยนะครับก็ตอนนี้มีคนเลี้ยงวัวก็จะเอาวัวลงมานี้นะ เราก็จะ ย้ายแล้วกลับบ้านดีกว่านะครับยอมแพ้ยอมแพ้ดีกว่า ไม่ไหวสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวแล้วสองชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงไม่มีปลากินครับอยู่ทำไมครับย้ายดีกว่านะครับ ย้ายกลับบ้านนะครับผลงานนะครับผมไส้เดือน เอื้อ ถือว่าได้นะสองกิโลนะเนี่ยได้อยู่นะ นะครับทุกทีเขาจะได้กันเยอะนะได้กันประมาณนี้แหละนะครับ ที่ป้าๆเขาตกกันนะประมาณนี้แหละนะครับวันนี้อากาศมันไม่ดี <laughs> หรือปลามันหมดตัวแล้วไม่รู้ปลาไม่เห็นมานะครับ <laughs> ก็ถือว่าได้นะสมสมความตั้งใจนะทำคันเบ็ดมาไม่พ่ายมานะครับแต่ว่ามาลงงานจริงสั้นไปหน่อย <laughs> มันปลามันขึ้นระยะนู้นนะนู่น ริมริมไปนู่นเลยอะริมริมไม้นู่นนะที่เขาตกกันนะครับ ผมคิดว่าถึงนะพอถึงงานจริงมันสั้นไปเลยนะ ก็ถือว่ายังพอได้กินนะนะครับกับงานไส้เดือนครับเบ็ดเอ่อไม้ไผ่ห้าคันนะครับคันนู้นนะครับคันนี้คันเดียวครับปลาไม่กินไม่กินเลยยังไงก็ไม่กินนะกินสี่คันนี้กินทุกคันนะ มีคันเดียวที่ไม่กินอ่ะก็ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผมร่มๆนะครับอย่างนี้ครับน่าจะอยู่ได้ดีแต่ไม่ดีปลาไม่กินกลับบ้านดีกว่า ระหว่างจะกลับบ้านครับแวะมากินมะขามเทศตัวนี้นะ มีฟองขึ้นเหมือนจะมีปลานะเดี๋ยวลองสักหน่อยดีกว่านี่นี่นี่จริงด้วยมีปลาจริงด้วยครับ ฟองฟึดขึ้นมาเลยอะ อ่าเดี๋ยวลองตรงนี้ต่อนะครับก็ร่มอยู่นะ <laughs> เพราะวันนี้มันไม่มีแดดนะครับเดี๋ยวลองตรงนี้ต่ออาจจะได้ต่อนะครับ <coughs> ถึงริมน้ำก็นั่งได้สบายๆแล้วนะ มาลุยกันเลยดีกว่า เอาละไม่ลองก็ไม่รู้นะ ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ ฟองขึ้นอยู่นี่ แต่กิ่งไม้น่าจะเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่ลองก็ไม่รู้นะ ต้องลอง กี่คันดีสามคันคุณภาพพอ นั่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวถ้ากินดีเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ตอนนี้ผมไม่มั่นใจกล้องติดคอไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีปลาตอดมีปลาตอดครับ เอ้าเป็นไปอย่างที่คิดมีปลาตอดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอดเลยจมอ่ะจมแล้วจมแล้วอ่ะเฮ้ยเรียบร้อยครับ โอ้โห เฮ้ยมีปลามีปลาจริงครับท่านผู้ชมตัวใหญ่ด้วยอ่ะเฮ้ยนี่ตัวใหญ่ด้วย นี่ครับโอ้สุดยอด ยอดเลยครับ มีปลาจริงด้วย ลงไม้แรกก็โดนเลยอ่ะ หนึ่งสองสามสี่อ้าวแล้วทุ่นเราหายไปไหนอันหนึ่งวะ เฮ้ยทุ่นมันหายไปไหนอันหนึ่งอันนี้หรอ อันนี้หรอเอ้าติดปลาติดปลาไม่ได้ดูครับอุ้ย หลุด หลุมมันครับท่านผู้ชมหลุด เอ้ย มัวแต่ดูคันนู้นอยู่นี่ทางนี้ดึงจมเลยเมื่อกี้ปลาหลุมนะตัวเบลเลอร์ตัวปลาแดงนะครับไอตัวผู้อ่ะ ตัวผู้ตัวแดงๆอ่ะเบลเลอร์เลยหลุดอ่ะ โอ้ย หมดแต่งั้น นี่ เบ็ดกับตัวใหญ่หลุดได้ยังไง โอ้เห็นฟองฟืดตั้งแต่หลุมมั้งนุ่งยี่หลุมเนื้อที่เรามองจากข้างบนนะครับตรงนู้นนะ ตรงนั้นฟองฟืดอยู่ที่ไม่หยุดเลย เดี๋ยวทีหลุม ผมขึ้นไปเอา ขาตั้งกล้องมานะครับก็ เมื่อกี้ตรงกลางนี้นะคันนี้นะครับมันมีขยะจริงด้วยจริงนี้ครับติดดึงหักเลยเกียดลงไปเอาในน้ำก็เลยดึงหักไปเลยเบ็ด ตอลงสี่คันพอเดอร์นะครับเสียดายตัวที่หลุดเป็นกัน โอเคตั้งมุมนี้โอเค เรียบร้อยครับผมเฮ้ยวู้มาจะได้ตัวสีชมพู ปึ๊บนี่ครับ เฮ้ยคันนี้ทำงานแล้วอะ <laughs> คันที่ไม่ย้อยไม่ได้ปลานะวันนี้ได้แล้วแหมว่าจะเก็บสักหน่อยทำงานซะแล้ว โอเคครับผมผ่านไป ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะ มีฟองขึ้นนะแต่ไม่มีปลากินนะครับ อาการเหมือนตรงนั้นแหละแต่เมื่อกี้มีลูกคอกมาตรงเนี้ยตัวใหญ่นะน่าจะเป็นชะโดนะครับ บ่อนี้จริงๆไม่มีชะโดนะมันมีแล้วแหละมันน่าจะข้ามจากบ่อเมื่อกี้มานะครับ เมื่อกี้ชัดเลยลูกคอกปลาชะโดนะครับมาแล้วก็เงียบไปเลยอีกแล้วนะครับ อืม ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ นะได้เพิ่มมาแค่สองตัวหลุดไปหนึ่งตัวนะครับตรงจุดนี้ข้างล่างมีแต่กิ่งไม้นะที่ได้มาคือตกลอยนะครับก็ลงถึงพื้นติดติดติดไปสองทีแล้วผมดึงดึงดึงหลุดมาเลย กิ่งไม้เล็กเนี่ยดึงหักได้พอดีนะครับไม่ได้ติดกิ่งใหญ่ ก็โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ